สิบ ลักษณะของคนที่ฉลาดน้อย และวิธีพัฒนาตัวเอง ในโลกนี้ไม่มีใครที่เกิดมาฉลาดหรือโง่โดยธรรมชาติ แต่พฤติกรรมความคิดและการกระทำบางอย่างสามารถส่งผลให้คนดูฉลาดหรือน้อยฉลาดในสายตาผู้อื่น ได้การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราเติบโตและประสบความสำเร็จมากขึ้น ดังนั้นบทความนี้จะพูดถึง สิบ ลักษณะที่อาจบ่งบอกถึงความฉลาดน้อย และแนวทางปรับปรุง เพื่อให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง หนึ่ง ปิดกั้นความคิดเห็นที่แตกต่าง ลักษณะคนที่ฉลาดน้อยมักเชื่อว่าตัวเองถูกเสมอ และไม่เปิดรับความคิดเห็นที่แตกต่างจากของตนเองพวกเขาปฏิเสธข้อมูลใหม่ และมองว่าความคิดของคนอื่นไม่มีค่า วิธีพัฒนา ฝึกฟังความคิดเห็นของผู้อื่น โดยไม่รีบตัดสิน เปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ และลองพิจารณาเหตุผลของฝ่ายตรงข้าม ฝึกคิดแบบวิเคราะห์เพื่อแยกแยะว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริง และอะไรเป็นเพียงอคติส่วนตัว สอง ชอบพูดมากกว่าฟัง ลักษณะคนที่ฉลาดน้อยมักพูดมากเกินไปโดยไม่สนใจว่าคนอื่นคิดหรือรู้สึกอย่างไรพวกเขามักจะขัดจังหวะ และไม่เปิดโอกาสให้ผู้อื่น แสดงความคิดเห็น วิธีพัฒนา ฝึกเป็นผู้ฟังที่ดีโดยใช้เทคนิคเช่นการพยักหน้าและการทวนคำพูด ควบคุมตัวเองไม่ให้พูดแทรกเมื่อผู้อื่นกำลังพูด ใช้กฎ แปดสิบ ยี่สิบ คือฟัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และพูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง ลักษณะคนที่ฉลาดน้อยมักโทษคนอื่น เมื่อเกิดปัญหาและไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดพลาด วิธีพัฒนา ฝึกยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองและมองว่ามันเป็นบทเรียน ใช้คำว่าฉันผิดพลาดตรงไหน แทนคำว่าไม่ใช่ความผิดของฉัน มองหาวิธีปรับปรุงแทนที่จะหาข้อแก้ตัว สี่ ไม่เรียนรู้จากอดีต ลักษณะทำผิดซ้ำๆ โดยไม่พยายามปรับปรุง หรือเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา วิธีพัฒนา ทบทวนบทเรียนจากอดีต และวิเคราะห์ว่ามีอะไรที่สามารถทำให้ดีขึ้น เขียนบันทึกประสบการณ์และสิ่งที่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาด ขอคำแนะนำจากผู้อื่นเพื่อให้เห็นมุมมองใหม่ ห้า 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 ตัดสินคนอื่นโดยไม่มีข้อมูลเพียงพอ ลักษณะคนที่ฉลาดน้อยมักด่วนสรุปและตัดสินคนอื่น โดยใช้ข้อมูลเพียงเล็กน้อย หรือฟังจากข่าวลือ วิธีพัฒนา ฝึกตั้งคำถามและมองหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจ หลีกเลี่ยงการเหมารวมและฟังข้อมูลจากหลายแหล่ง พยายามเข้าใจมุมมองของผู้อื่นก่อนตัดสิน หก ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล ลักษณะแสดงความโกรธหงุดหงิด หรือเสียใจ โดยไม่พิจารณาข้อเท็จจริง หรือผลกระทบที่จะตามมา วิธีพัฒนา ฝึกควบคุมอารมณ์โดยใช้เทคนิคหายใจลึกๆ หรือการนับ หนึ่งถึงสิบ ก่อนตอบสนอง ฝึกคิดเชิงตรรกะและพิจารณาทางเลือกต่างๆ ก่อนตัดสินใจ หลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นในช่วงที่อารมณ์ไม่มั่นคง เจ็ด ไม่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ลักษณะไม่อ่านหนังสือไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และไม่พยายามพัฒนาตัวเอง วิธีพัฒนา ตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้เช่น อ่านหนังสือเดือนละเล่ม หรือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆทุกเดือน ลองทำสิ่งใหม่ๆที่อยู่นอกเหนือความคุ้นเคย หมั่นฝึกฝนและทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ แปด ไม่รับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเอง ลักษณะคนที่ฉลาดน้อยมักพูดโดยไม่คิดและไม่สนใจผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำพูดของตนเอง วิธีพัฒนา ฝึกคิดก่อนพูดและไตร่ตรองผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น รับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเอง ใช้คำพูดที่สร้างสรรค์และให้กำลังใจผู้อื่น เก้า ใช้ชีวิตแบบไร้เป้าหมาย ลักษณะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตใช้ชีวิตไปวันๆและปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยไม่ทำสิ่งที่มีคุณค่า วิธีพัฒนา กำหนดเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาวให้กับตัวเอง วางแผนการทำงานและติดตามความก้าวหน้าของตัวเอง หมั่นทบทวนเป้าหมายและปรับปรุงแนวทางให้เหมาะสม สิบ มองโลกในแง่ลบและตำหนิทุกสิ่ง ลักษณะคนที่ฉลาดน้อยมักมีมุมมองที่เป็นลบและมองว่าทุกอย่างในชีวิตเป็นปัญหา วิธีพัฒนา ฝึกมองโลกในแง่ดีและหาแง่บวกในทุกสถานการณ์ ใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจแทนคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่คิดบวกและให้กำลังใจ สรุป การเป็นคนฉลาดไม่ได้หมายความว่าต้องรู้ทุกอย่างแต่หมายถึงการเปิดใจเรียนรู้พัฒนาตัวเอง และปรับปรุงพฤติกรรมที่อาจทำให้เราดูน้อยฉลาดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้คุณก็จะเป็นคนที่ดีขึ้นและฉลาดขึ้นในทุกๆวัน